สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 18:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูมุขนายกกิตติคุณแห่งเขตปกครองกรุงเทพมหานคร
เดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
นำคณะสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยเฝ้า
พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู
และเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เชิญพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญแห่งพระศาสนจักรคาทอลิก
ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส
ที่ได้รับการสถาปนาใหม่คือนักบุญจอห์นที่ 23 พระสันตะปาปา
นำคณะจากสภาประมุขเตอร์เทเรซาอิสราศาสตร์พันธ์
และนักบุญจอห์นปอลที่ 2 พระสันตะปาปา
ผู้ช่วยเลขาธิการสภาพระสินส่วนพระองค์
ซึ่งได้รับมอบจากนครรัฐวาติกันมาอธิษฐานภาวนาขอพระพรจากพระเจ้าขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานนี้ ประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิก
พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของพระศาสนาจักรคาทอลิกหมายถึงชิ้นส่วนของร่างกายเช่นกระดูกโลหิตผิวหนังหรือสิ่งของประจำกายเช่นไม้กางเขนประคำของนักบุญหรือบุคคลอันเป็นที่เคารพของชาวคาทอลิกซึ่งเสียชีวิตไปแล้วและได้รับการเก็บรักษาไว้ที่เชิญมาในโอกาสนี้คือพระฉวีหรือผิวหนังของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 และพระโลหิตของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2557 สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 ทรงดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาระหว่างปี 2501 ถึง 2506 พระองค์ทรงได้รับการยกย่องในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูศาสนาจักรให้ทันสมัยและเสริมสร้างเอกภาพในหมู่คริสตชน ทั้งนี้ในช่วงเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆในยุโรปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเคยเสด็จพระราชดำเนินไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 ณ รัฐวาติกันเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2503 สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ทรงดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาระหว่างปี 2521 ถึง 2548 พระองค์ได้ทรงอุทิศพระวรกายเสด็จไปทรงเยี่ยมคริสตชนและเผยแผ่พระธรรมในประเทศต่างๆทั่วโลกอย่างต่อเนื่องตลอดวาระสมัยรวมทั้งการเสด็จเยือนประเทศไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาททรงรับสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2527 ในโอกาสนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสกับสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่2ถึงความผูกพันระหว่างพระศาสนาจักรโรมันคาทอลิกกับราชอาณาจักรไทยที่มีมาเป็นเวลาหลายร้อยปีตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีจนถึงปัจจุบันตลอดจนความเจริญงอกงามของคริสตศาสนาในประเทศไทยรวมทั้งทรงยกย่องสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่2ในฐานะผู้แผ่ความสงบร่มเย็นและความสว่างแจ่มใสแก่ชาวโลกด้วย วันนี้เวลา 15:58 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทรงเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกประจำปี 2557 ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดงานขึ้นภายใต้แนวคิดรู้ธรรมรู้ธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษาและเพื่อปลูกจิตสำนึกให้พุทธศาสนิกชนรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระองค์มาประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงให้ประชาชนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงสนพระทัยที่จะพัฒนาดอกไม้ไทยเพื่อใช้ประโยชน์และเพื่อเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบโดยเสด็จดูงานการสกัดน้ำหอมจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของโรงผลิตน้ำหอมโรเบเทตเมืองกราซสาธารณรัฐฝรั่งเศส
วันที่ 9 พฤษภาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับเมืองคานส์ไปยังเมืองกลาสสาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยมีนายฟรานซิส ทิโบเดอเออร์รองผู้อำนวยการฝ่ายน้ำหอมเฝ้ารับเสด็จ พร้อมกับถวายการบรรยายเกี่ยวกับประวัติโรงงานผลิตน้ำหอมโรเบเตตและกระบวนการสกัดน้ำหอมจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เพื่อนำไปผสมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน โรงงานผลิตน้ำหอมโรเบเตตก่อตั้งเมื่อปีค.ศ.
1850 โดยมีนายฟองซัวโซฟ แต่เดิมเป็นโรงงานผลิตน้ำหอมขนาดเล็ก ต่อมานายพอล โลโบเจตได้ซื้อลิขสิทธิ์การผลิตจากโรงงานดังกล่าว และตั้งชื่อโรงงานว่าโลโบเจตโดยใช้ดอกไม้และพืชพันธุ์จากแคว้นโปรวองซ์เท่านั้น รวมถึงได้พัฒนากรรมวิธีใหม่ๆ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีกลิ่นหอม ตลอดจนการกลั่นน้ำหอมจากกุหลาบพันธุ์ดามัส ทั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีในด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ และได้เปิดตัวสู่ตลาดสำคัญอย่างปารีส รวมถึงผู้ผลิตน้ำหอมชั้นนำของโลก นอกจากนี้ยังมีการผลิตกลิ่นสำหรับนำไปแต่งกลิ่นอาหาร เพื่อเพิ่มความหอมน่ารับประทานในอาหารชนิดต่างๆอีกด้วย ตลอดจนส่วนประกอบสำคัญที่นำไปผสมกับเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้า บำรุงผม ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว และผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน โรงงานได้ขยายกิจการไปอีกหลายสาขาทั่วโลก มีห้องทดลองควบคุมคุณภาพ ทั้งในอเมริกา อาร์เจนตินา บราซิล เม็กซิโก อังกฤษ และศูนย์เทคโนโลยีพาณิชย์ที่ญี่ปุ่น สมาพันธรัฐสวิส อิตาลี เยอรมัน และสิงคโปร์ ปัจจุบันได้เปิดโรงงานแห่งใหม่ที่เมืองกราส โดยเป็นศูนย์กลางการผลิตที่สมบูรณ์แบบในการผลิตกลิ่นอาหาร ที่ใช้เทคโนโลยีได้มาตรฐาน และมีประสิทธิภาพในการผลิต สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ตลอดจนมีโรงงานผลิตวัตถุดิบในตุรกี บัลแกเรีย และแอฟริกาใต้ รวมทั้งขยายกิจการไปยังสหรัฐอเมริกาอีกด้วย
Very famous customer of Bertin.
จากนั้นทอดพระเนตรศูนย์สร้างสรรค์และห้องทดลอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการผลิต โดยกระบวนการสกัดกุหลาบโรซาเซนทิโฟเลีย เป็นพันธุ์ที่ปลูกในเมืองกลาส จะนำมาสกัดด้วยตัวทำละลายอินทรีย์ โดยปราศจากความร้อนและการกวน แล้วนำไปผ่านกระบวนการการนำทำตัวละลายออก เพื่อให้ได้สูตรที่เรียกว่าโรสคอนกรีต ซึ่งเป็นการสกัดขั้นแรก จากนั้นนำสารสกัดดังกล่าว ไปผสมกับแอลกอฮอล์แล้วนำไปแช่เย็นเพื่อให้ไขมันตกตะกอนและแยกไขมันทิ้งระเหยเอาแอลกอฮอล์ออก และทำให้ได้หัวน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ ในการนี้ทรงทดลองดมกลิ่นหัวน้ำหอมและผลิตภัณฑ์น้ำหอมที่สกัดจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ นอกจากจะเป็นวัตถุดิบที่มีความสำคัญแล้ว ในส่วนของอุตสาหกรรมน้ำหอม นักผสมน้ำหอมมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่มีส่วนสำคัญในการช่วยสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ให้มีความโดดเด่นตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งความเชี่ยวชาญในการผสมน้ำหอม ต้องใช้เวลาในการศึกษาอย่างน้อย 10 ปี และต้องใช้ความสามารถพิเศษในการจำกลิ่น มีความคิดสร้างสรรค์ในการผสมกลิ่นใหม่ๆ ให้ได้ตามความต้องการของผู้บริโภค โดยต้องใช้การฝึกฝนในแต่ละขั้นตอนเป็นระยะเวลานาน ในการเสด็จทรงเยี่ยมชมการสกัดน้ำมันหอมระเหย เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงสนพระทัยในการที่จะทรงพัฒนาการใช้ดอกไม้ไทย เพื่อเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบ โดยผลิตน้ำหอมจากดอกไม้ไทย และทรงเล็งเห็นว่าดอกไม้ไทยมีหลากหลายชนิด ตลอดจนมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งน่าจะสามารถนำมาพัฒนาศักยภาพในการนำมาใช้ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งการผลิตน้ำหอมต้องใช้วัตถุดิบเป็นจำนวนมาก จึงมีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ในการที่จะทรงส่งเสริมให้เกษตรกรไทย มีอาชีพมีรายได้ที่แน่นอนในการปลูกดอกไม้นานาพันธุ์ของไทย และเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของไทยในอนาคต ตลอดจนเพื่อส่งเสริมงานวิจัยของไทย ที่จะนำไปสู่การทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าในเชิงธุรกิจต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ